Amarin TV.
ช่วง Exclusive บันเทิง
เย้กลับมาช่วงที่2ของรายการนะคะ ขอบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่า งานเด่นงานดีงานคอนเสิร์ตการกุศลมีมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะกับคอนเสิร์ต Embrace of Love Charity Concert ค่ะ งานนี้เนี่ยเขามีการรวบรวมเหล่าศิลปินนักร้องนักแสดงมาสร้างความสุขสร้างความบันเทิงด้วยเสียงเพลงกันค่ะ แน่นอนนะคะ นอกจากความสนุกบนเวทีแล้วเนี่ยเรายังแอบไปเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังค่ะ แบบ Exclusive มาฝากคุณผู้ชมด้วย เอาเป็นว่าเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะคะ กับช่วงนี้เลย Exclusive บันเทิงค่ะ
ขึ้นชื่อว่าศิลปินนักแสดงนอกจากจะสร้างความสุขความบันเทิงให้กับเหล่าแฟนคลับแล้ว เสียงเพลงของพวกเขายังสามารถสร้างความสุขให้กับคุณยาย และผู้สูงอายุได้อีกด้วยล่ะค่ะ กับคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล Embrace of Love Charity Concert โดยมี 6 ศิลปินรุ่นใหม่ Nat Sakdatorn เบนจิรโรจน์ จูนดวงกมล เมนภัสนันบลูพงษ์ทิวัฒน์และเติร์กนัชนนท์มาร่วมส่งมอบความสุขในรูปแบบของเสียงเพลง ที่สำคัญงานนี้นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้กับบ้านพักคนชราหญิงเบธานีอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอีกด้วยแหละค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมความสนุกสนานบนเวที งานนี้ Daradaily บันเทิงบุกไปถึงหลังเวที เก็บบรรยากาศตั้งแต่ run through แต่งหน้าทำผม บอกเลยว่า exclusive กว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าความพร้อมจะมีสูง costume เสื้อผ้าหน้าผมจะเป๊ะขนาดนี้ โชว์บนเวทีคงไม่ต้องห่วงแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญนำทีมโดยรุ่นพี่สุดเก๋า Nat Sakdatorn ที่ครบเครื่องร้องได้ทุกแนว แสดงได้ทุกแบบ บอกได้เลยว่าเตรียมรับความฟินกันได้เลยจริงไหมคะหนุ่มนัท
ก็ดีใจนะครับดีใจเพราะว่ามันคือการร้องเพลงมันเป็นอะไรที่เรารักอยู่แล้ว แล้วการมาดูคอนเสิร์ตก็คือมันคือคนที่มาดูเขาก็ได้ความสุขอยู่แล้ว แต่เวลามันเป็นงานการกุศลเมื่อไหร่ความสุขที่เขาได้มันคือการแบ่งปันความสุขนั้น ไปให้ เกิดความสุขกับคนอื่น ๆ อีกด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราเอารายได้ไปช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนานๆทีอะไรได้ร่วมงานกับเด็กๆ เราก็ พวกนี้เขาก็เพิ่งเข้าวงการกันมาอะไรเงี้ยก็ดีใจครับเห็นรุ่นเขาเรียกอะไรอะรุ่นน้องทั้งหลายเวลาเรามาเจอเขาเราก็รู้สึกเขาแบบกระตือรือร้นกันดีอะมีไฟมีพลังอะไรเงี้ยครับจริงๆก็อยากจะให้คุณยายทุกคนนะครับใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขที่สุดเนาะยิ้มเยอะๆแค่เราเริ่มยิ้มจากข้างในยิ้มให้กับตัวเองทุกๆวันอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แต่ละวันมันดีขึ้นได้นะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ครับในทุกๆวันเลยแล้วก็หวังว่าสิ่งที่พวกเรา มีส่วนเล็กๆในการมอบให้อะไรเงี้ยครับหวังว่ามันจะ ไปช่วยสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้ได้ครับ
ก็เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ตัวอย่างผลงานก็ดี นิสัยก็น่ารัก แบบนี้เลยถูกยกให้เป็นไอดอลของน้องๆ โดยเฉพาะรุ่นน้องร่วมเวทีเดียวกัน เบนซ์ จูน เมย์ AF12 แหม นักร้องเวทีประกวดคุณภาพมาเต็มอยู่แล้วล่ะค่ะ เตรียมความพร้อมขนาดไหน แล้วมีโชว์อะไรมาฝากกันบ้างเอ่ย
เอาเป็นว่าวันนี้เราเตรียมเพลงมา
พี่กันด้วย
เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีเพลงรวมกัน ซึ่งเราไม่ได้ร้องกันมานานแล้ว
ร้องเพลงนอกจากเพลงธีมอย่างเดียว
เพลงนี้อยากจะแบบใช่
ใช่
เลยค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ ซึ่งพอร้องแล้วเรานึกถึงแบบบรรยากาศ
อืม
AF เลยเนาะตอนอยู่
ใช่ใช่
นึกถึงเรื่องราวเก่าๆของพวกเราที่อยู่ใน
ในบ้าน
ใช่
บ้านแล้วก็นอกบ้านเลย
ความหมายดีด้วยนะครับโอ้ยแต่ละคนงานนี้บอกเลยว่า มีแต่คนเลือกเพลงยากๆมาทั้งนั้นเลย
ตัวเองนี้
เออ ไม่เหมือนกับว่านานๆเออ
อยากให้เห็นศักยภาพของเราว่าพัฒนาขึ้นไปเท่าไหร่
นานๆเรามาเจอกันทีนึงเราก็จัดเต็มเลย
จัดทุกคนอัดเพลงอัดเข้าไปอัดเข้าไปค่ะ
อัดเข้าไปเลยนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้นอกจากเราก็มีพี่นัทนะครับ มีบู
น้องเตอร์เอ้ยพี่เติร์ก
แล้วก็พี่เติร์กนะครับผมก็มาด้วยในงานวันนี้ แต่ก็เราก็เต็มที่ไม่ยอมแพ้แน่
ใช่ เราเอาเสียงเข้าสู่
เดี๋ยว เราจะเอาหัวใจเข้าสู้ฮะ
เอ้ยน่ากลัวแล้ว
<laughs> ตามนี้แหละฮะ
จากเหล่าศิลปินนักร้องมืออาชีพ มาต่อกันที่ 2 นักแสดงหน้าหล่อบลูพงษ์ทิวัฒน์และเติร์กนัชนนท์ที่ถึงจะไม่ใช่นักร้องตัวจริง แต่ขออวยจากใจจริงเลยนะคะว่า เรื่องร้องเพลงก็ไม่ธรรมดาค่ะ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นนักแสดงก็นึกว่าเป็นนักร้องออกซิงเกิลไปแล้วนะคะเนี่ย
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าคือจริง ๆ เราก็ไม่ใช่สายร้องเพลงแล้วเราก็เป็นสายแสดง แต่ว่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงนี่เราก็จะทำเต็มที่แล้วกันเนาะ
ดีใจมากครับ เมื่อกี้ดูพี่เมย์พี่เบนจิ พี่จูนซ้อมนะครับ แล้วก็พี่นัทเนี่ยโอ้โหร้องกันดีมากครับ
เราขนลุกเลยนะ แค่นั่งเฉยๆฟังก็โอ้โหคุ้มแล้วครับผม วันนี้จริงๆคือเมื่อวานผมก็มีถ่ายละครครับ ผมก็เลยยังไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับ วันนี้มาก็เต็มที่เลยครับ ตอนซ้อม ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมก็ที่ซ้อมมาครับก็ซ้อมเต็มที่เลยครับ ก็ สนุกมากครับ แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆแน่นอนครับ
ใช่ครับผมวันนี้เตรียมมาสองเพลงครับผมก็เป็นเพลงช้าเพลงหนึ่งแล้วก็เพลง จังหวะโยกตามได้นิดหน่อยอีกเพลงหนึ่งครับผมน้องบลู
ครับผมก็บูมีเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ แล้วก็เพลงโจ้เพลงหนึงครับ ดื้อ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 
<laughs> โจ๊กแค่ไหนโจ๊กแค่ไหน
คนมีเสน่ห์ครับ
อ๋อโหเพลงนี้กำลังดังเลยนะ
ครับ
ฮะ
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะคะ ทั้งร้องเล่นเต้นโชว์ โอ้โห ทั้งสนุกสนานทั้งบันเทิง แถมยังได้บุญกันอีกด้วยค่ะ